Like run 'em, run 'em. Run 'em like run 'em, run 'em. Run 'em like run 'em, run 'em.
สวัสดีพ่อพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับน้องซีซิฟิเลียสเปเกอร์นะครับวันนี้เราก็จะมาเปิดกล่อง CSGO กันนะครับผมมีสี่กล่องเนี่ยอยากเปิดอยากเปิดมาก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 ๆเดี๋ยว มีกล่องอันนี้อยู่กี่กล่องวะหนึ่งสองสองกล่องโอเคซื้อกุญแจนี้สองดอกนะครับซื้อไว้ก่อนฮะ authorize ครับผมอันนี้สองดอกแล้วก็ โอเคแล้วก็กล่องนี้ อีกดอกหนึ่งนะฮะอันนี้ซื้อไว้ก่อนนะครับ อ่านี่ดอกหนึ่งนะ ปั๊บ แล้วก็ อ่า กล่องโคม่าโคม่าซื้อไปแล้วโอเคก็นี่อีก Operation Breakout นะครับอันนี้อีกหนึ่งกล่องนะครับผม โอเค Authorize ครับผมมาครบแล้วสี่กล่องมาเปิดเล่นกันหน่อยนะฮะไม่มีอะไรทำจะบิงจะบิงนะครับผม โอเคมาเปิด Shadow Case กันก่อนนะครับอ่ะ Open เดี๋ยว อยากจริงๆ Shadow Dagger ก็อยากได้นะเดี๋ยวมันต้องมีต้องมีแบบ ลงของก่อนนะต้อง ยาเมโด โอ้โหไม่มีเหลืองโผล่มาเลยสักอัน โอ้ my god เฮ้ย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  What the fuck What the fuck Oh my god Holy shit what the fuck โอ้โหมีด มีดเปิดกล่องเดียวมีดมา What the heck What What โอ้ โอ้ โอ้หัวใจจะวายโอ้ โอ้ ไม่ได้ฝันไปใช่ไหมไม่ได้ฟอนไปไม่ได้ฟอนไปแน่นอนโอ้โหดูมีดครับท่านผู้ชมครับมีดนี่ครับมีดมันโอ้โหมีดสี่มันสวยอะไรขนาดนั้นโอ้มีด เดี๋ยว Factory New ด้วย What the fuck ไม่แกะกล่องมาเลยครับผม โอ้โหเปิดต่อครับไม่ไม่มีการอะไรแล้วฮะไม่ต้องลงของลงของอะไรแล้วจุดๆนี้กดเปิดเล่นกันเลยทีเดียวครับ โอ้โอ้สกาโอเคครับมาสกาสองศูนย์ โอ้โหคนดวงดีอ่ะนะคนดวงดีอ่ะนะเปิดยังไงมันก็ได้ของดีอ่ะนะอ่ะนะอ่ะนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยปึ๊บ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  โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเราเราเราได้มีดแล้วเราเราพอนะครับผม กล่องนี้ก็อะไรก็ได้มาเหอะมาเหอะณจุดจุดเนี้ยมาเลยเต็มที่นะฮะมาเลยฮะ StatTrak เอ็ม สองสี่เก้าก็มาโอเคครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
All that's left is a Window to my soul. Come and get it.